มันก็จะแน่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ความเงาของมันก็จะหายไปนะฮะ ก็จะดูเหมือนงานสกรีนมาก นะ ตัวนี้ก็คือแผ่น DTF นะครับ นี่ DTF มันก็จะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นด้านกาวนะฮะ นี้เราปริ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะมารีดลงเสื้อกันนะครับวันนี้ อ่า อันนี้เป็นแผ่นที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมเลยเนาะ อ่า แผ่นที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมก็มีนะครับ นี่นะฮะ ที่เป็นลวดลายตามที่ อ่าเราได้ออกแบบไว้นะครับ จะเจาะ ยังไงก็ได้นะครับ เล็กขนาดไหนก็ได้นะฮะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน นี่สังเกตว่าตรงนี้นะครับ ผมเจาะด้วย อ่าลบ background ออกนะครับ ให้เหลือเฉพาะลวดลายนะฮะ ก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็คือ direct to film นะครับ อ่าโอเค ผมจะรีดลงบนเสื้อนะฮะ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โดยอุณหภูมิที่ผมใช้ ผมจะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะฮะ สิบห้า วินาที แล้วก็วางแผ่น DTF ของเราไปได้เลยนะฮะ นี่ฮะ หลังจากนั้นก็รอให้เย็นก่อนค่อยลอกแผ่นพลาสติกออกครับ ผมทำเมื่อกี้ห้าตัวนะฮะ ห้าตัวเนาะ ตัวแรกที่ผมทำมันก็จะเย็นแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ลอกได้เลยนะครับ ชุบนี่ ลอกออกอย่างนี้เลยนะฮะ ลอกง่ายมากนะครับ พอลอกเสร็จนะครับ มันก็จะเป็น อ่า เงาเงานะฮะ มันก็จะเป็นมีความเงาเงาอยู่ ถ้าเราอยากได้เงานะครับ ก็ แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากได้เงานะฮะอยากให้มันเป็นด้านๆหน่อย ก็รีดอีกรอบหนึ่งนะครับ รีดอีกรอบหนึ่งสักห้าวินะครับ ก็คือวางแผ่นเทฟลอนก่อนนะครับส่วน หน้าเตาตรงนี้ผมจะติดแผ่นเทฟลอนอยู่แล้วนะฮะผมเพราะฉะนั้นผมก็จะกดได้เลย อ่า แค่นี้ก็พอนะฮะ เหมือนก็มันก็จะเหมือนกับมันก็จะแน่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ความเงาของมันก็จะหายไปนะฮะ นี่ ก็จะดูเหมือนงานสกรีนมาก นะครับ